การเลือกตั้งใน เขมร เช้ามานี่ก็เช็คข่าวได้ว่ารอยเตอร์ลงข่าวว่าก็เป็นไปตามที่คาดก็คือ พรรคของ นายกฮุนเซนก็ได้คะแนนเสียงถล่มทลายแบบแลนสไลด์ และก็ทำให้ ฮุนมาเน็ตลูกชาย ได้รับเลือกตั้งเป็นสสด้วยครับ ก็สรุปความว่า นายกฮุนเซน ก็ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย แล้วก็ คง ไม่มีปัญหาว่าใครจะต้องมาลงมติเลือกนายกนะฮะ ท่านฮุนเซนท่านก็คงจะได้เป็นนายกต่อไป แต่ส่วนที่สังคมมองก็ท่านจะผ่องถ่ายอำนาจไปที่ ฮุนมาเน็ตลูกชาย ซึ่งเป็น ยศเป็นพลเอกทางทหารครับ เป็นคนที่จบมาจาก เวสต์พอยต์ครับผม
เอ้พิมพ์ลงฮะผมกำลังสงสัยว่าพรรคแสงเทียนที่
อันนี้ผม
เขาถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ลงส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเนื่องจาก ส่งเอกสารไม่ครบเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงไม่รู้ฮะ พี่พอทราบไหมฮะ
ก็เป็นเรื่องของ ลวดลาย ของกกต.นะครับ วิชามารของกกต.ขอโทษนะฮะ ผมหมายถึงกกต.ที่เขมรนะครับ ก็คงจะผิดกฎกติกาส่งเอกสารไม่ครบ แต่ทำไมถึงต้อง ปิด พรรค หรือว่ายุบพรรคไปเลยแค่ส่งเอกสารไม่ครบนี่นะฮะ วิธีขจัดพรรคฝ่ายค้าน ของเขมรก็อาศัย กกต.ของเขมรครับ
รู้สึกเขาไม่ได้ยุบนะพี่ลงฮะแต่ว่าเขาตัดสิทธิ์ไม่ให้ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ทีนี้ฟังว่าอดีตหัวหน้าพรรคก็ยังอยู่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ
ในโสมรังสี
คุณสมรังสีใช่ครับ
ครับผมครับ
ทีนี้อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจครับเพราะว่า จริงๆแล้วมันจะมีสองขั้วอำนาจอีกขั้วหนึงก็คือ พลเอกเตียบันใช่ไหมคุณแจ็คน่าจะรู้จักพลเอกเตียบัน
พลเอกเตียบันนี่ก็คู่มากับฮุนเซนโดยตลอดนี่นะฮะ
เอ่อ ใช่ใช่ครับ
ก็อันหนึ่งอันเดียวกันมาครับ
แต่ทีนี้ฟังว่าพลเอกเตียบันเขาก็มีลูกชาย
ก็
ซึ่งปัจจุบันก็เป็น ปลัดกระทรวงศึกษายศพลตรีอายุไล่ๆกันกับคุณ ลูกชายของคุณฮุนเซน ไม่รู้จะอนาคตจะเป็นยังไงหรือเปล่า ครับ
คือถ้าพูดถึงอนาคต แล้วยิ่งในเชิงอำนาจเนี่ย ที่ว่ามันจะเป็นยังไงหรือเปล่าเนี่ยมันคง ต้องมีอะไรเป็นอะไรนะครับ
เหมือนเขาไม่ขัดกันนะพี่ดำรง ฟังทำนองว่าเขาเองเขาก็ไปในทางเดียวกัน
เขาทำงานร่วมกันกับพี่ใหญ่ครับ
ใช่ไหม
ท่านเตียบันเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไอ้ท่านฮุนเซนมา
อย่าง ครับ
ยาวนานครับผม
อืมอืมก็ดีเนาะ
แล้วรู้สึกท่านเป็นคนเชื้อชาติไทยอะนะ
อ่าใช่พูดไทยได้ปะ
อยู่แถวเกาะกงอะไรพวกเนี้ยท่านฮุนเซนนี่จะคุยเอ้ยขอโทษท่านเตียบันเนี่ยจะคุยภาษาไทยได้ดีอะนะฮะแล้วก็จะค่อนข้างสนิทสนมกับนายทหารไทยครับผมพี่ใหญ่ครับ
ฟังว่าน้องชายเป็นแม่ทัพภาค แม่ทัพเรือใช่ไหม ผู้บัญชาการกองผู้บัญชาการกองทัพเรือ
ไม่แน่ใจครับแต่อันนี้อันหนึ่งฮะต่อจากที่คุณดำรงว่านะครับ เรื่องการตั้งรัฐบาลนะฮะจริงๆในโลกเนี้ยมีคนทำลายสถิติเรานะของเราแค่ประมาณสัก60วันใช่ไหมพี่ใหญ่ อันเนี้ย ที่ตั้งรัฐบาลช้าสุดในโลกเนี่ยเรียงมาตามที่ตีสถิตินะฮะ สวีเดนเนี่ยใช้เวลา134วันในการตั้งรัฐบาล เยอรมันเนี่ยใช้เวลา136วันเมื่อปี2560ของ ตอนที่นาง อังเกลาไมเคิลชนะเลือกตั้งได้คะแนน 33% นะฮะกว่าเจรจาได้สำเร็จใช้เวลาถึง4เดือน อันดับ3คือเนเธอร์แลนด์นะฮะใช้เวลา225วัน หลังจากการเลือกตั้งปี2560นะครับ อันดับ2นะครับสเปนครับ315วันหลังจากการเลือกตั้งเมื่อปี2558นะครับตอนนี้แชมป์ครับผม ที่เลือกตั้งแล้วได้นายกช้าที่สุดใช้เวลายาวนานที่สุดคือ เบลเยียมครับผมเมื่อปี2553นะครับใช้เวลาเจรจาถึง541วันครับพี่ใหญ่ครับ นะครับกว่าจะเจรจาตั้งรัฐบาลได้ใช้เวลานี่โอ้โห เกือบปีกว่าครับพี่ใหญ่
อย่าเพิ่งดีใจไปนะพี่แจ็ค
ครับ
<laughs> ของเราเนี่ย ศึกเพิ่งเริ่มต้นนะเนี่ย
ครับ